Please open the door, sir.
My lawyer's coming. He's on the way here right now.
We have warrant arrest, sir. We have the right to break into your room, sir.
Huh? That's Lawrence saying.
Please cooperate with us.
I'm standing by the front door.
Open the door and come out to talk with us, sir.
Oh,
Get down นะ ขอนะ
เออ ของกองห่างกันสักเมตร2 เมตรเผื่อก็ขยับทำงาน ของกองสองทิ้งมาสักเมตรนึงหรือยังเว้นช่องว่างแล้วกัน ของ กราฟอีกนิดนึง
Open the door, sir.
ของกราฟถอยมาอีกนิดนึง
Please, please, my lawyer's coming please.
ตอนนี้แค่นี้พอแล้วเรียงเป็นตอนได้
I'm not going anywhere.
ใครจะ
We have the right to break into your rooms.
I'm just,
We don't want to use that option.
this whole thing is very scary for me. Please, just can you wait for my lawyer to get here?
Please open the door with your hand up and come out to talk with us. Everything will be easy. We can go down to the lobby and have a discussion.
Please, he said he'll be here in 10 minutes. He speaks Thai. He's my Thai lawyer.
We can't wait, sir. We have warrant arrest.
I understand.
We don't want to break into your room. Just come out and talk with us easy. เอาไงดีครับ
My, hello?
ประตูจะเปิดแล้ว
มีกุญแจไหมครับ
ภาษานิติ
เดี๋ยวพี่ติไปเอาแล้วครับ พี่ติ
Sir, we don't want to break into your room. Please come out easily.
เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะว่ามันมีหรือไม่มีได้เช็คนิดนึง
Just come out with your hands up and we can go down to talk at the lobby.
Okay,
เปิดแล้ว
I'm coming.
โอเค
Get down, get down, get down, get down.
Get down! Get down!
Hands on your head.
Get down!
Hands on your head.
Get down!
What's wrong?
Get down!
Get down. Hands on your head.
Get down! Get down!
Get down. Knees. Get down, sir. Get down. Everyone get down. I know there's five of you. Get down. Get down.
เชิญครับสารวัตร
มัมครับ
เข้าเลยครับ
กองป๋อง เชิญ
Get down. Everyone get down. Hands behind on your head.
กองป๋องเข้ามา
ห้องหนึ่ง
ใส่กุญแจมือก่อนไหม
ห้องซ้าย
ใส่กุญแจมือก่อนไหมครับแต่ละคน
ใส่
ใส่กุญแจมือ
พันธนาการผู้ต้องหาหน่อย
ผู้ต้องหาคนเดียว
ผมเป็นพนักงานผู้ต้องหาเนาะ
ต้องเรียก
ห้องซ้ายยังไม่ได้เคลียร์
หนูน้อยเข้ามาหนูน้อยเข้ามา
เข้ามาเลย
ปล่อยหนุมานก็เคลียร์ เออ
ใส่กุญแจมือทุกคนเลยครับ
ครบห้าไหม
เล็กเข้าเอาหนึ่งอยู่นี่ เบื้องต้นอาการไม่ว่าแฮปปี้แฮปปี้
Please have a seat on the sofa. We have
แล้วตรงนี้เดี๋ยวกุญแจมือ
หนึ่งนาย กองกับ
คือต้นไผ่
อยู่นี่เลย เดี๋ยวให้อนุมัน
ปักขันวันรอข้างนอก
รู้แล้ว
แล้วก็ทางผู้กำกับทองหล่อนะครับ ทางกองปราบนะครับ ร่วมกันทำการสืบสวนเคสนี้อย่างเต็มที่นะครับ เนื่องจาก เป็นเคสที่ อุกอาจนะครับ ถือว่าเป็นชาวต่างชาติด้วย แล้วก็มาทำพฤติกรรมที่ มันไม่ควรเกิดขึ้นในกรุงเทพกลางเมืองได้นะครับ ก็เดี๋ยวรายละเอียดนะครับ ขออนุญาตให้ทางท่านรองผู้กำกับสืบ ทองหล่อนะครับ ได้เล่าให้พวกเราฟังครับ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับในพื้นที่สน.ทองหล่อนะครับ อย่างที่ท่าน รอง จิรภพได้กล่าวไปตั้งแต่ต้นนะครับ พอเมื่อเกิดเหตุการณ์ขึ้นนะครับชาวไต้หวันก็มาแจ้งความนะครับร้องทุกข์ต่อพนักงานสอบสวนที่สน.ทองหล่อ เราก็ทำการสืบสวนนะครับตรวจสอบกล้องวงจรปิดนะครับทราบเหตุการณ์ทั้งหมดนะครับว่ามี กลุ่มคนนะครับ มีการบังคับใส่กุญแจมือแล้วก็พาไปสถานที่เซฟเฮาส์แล้วก็ มีการโทรไปต่างประเทศนะครับเพื่อ เรียกร้องเงินอ้างว่า เกี่ยวเรื่องการ เงินถุงมือยางที่ติดหนี้กันอยู่นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ เงินอย่างเรียบร้อยนะครับตอนหลังก็ได้มีการพูดคุยจนผู้เสียหายเนี่ย ได้ออกมาจากเซฟเฮาส์แล้วก็มาแจ้งความนะครับ ทั้งฝ่ายสืบสวนสน.ทองหล่อก็ได้สืบสวนจนพิสูจน์ทราบรู้นะครับว่าในกระบวนการนะครับมี ทั้งอิสราเอลแล้วก็ ชาว สหรัฐอเมริกานะครับหลายคนนะครับ พิสูจน์ทราบรู้ตัวรู้ชื่อนะครับก็ได้ดำเนินคดี แจ้งให้พนักงานสอบสวนนี่ออกหมายจับนะครับนำสู่การจับกุมในครั้งนี้นะครับ ส่วนที่เหลือนะครับอยู่ระหว่างการสืบสวนพิสูจน์ตัวบุคคลแล้วก็จะได้มา ดำเนินการในภายหลังต่อไปครับ
เรื่องอะไรฮะ หรือว่าจู่ๆแล้วมาจับเขาเลยครับพื้นฐานมันเป็นมายังไงฮะถึงได้มาจับ
ขออนุญาตครับ มูลเหตุที่เกิดการเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะครับที่คร่าวๆนี่คือ ฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยมาทวงหนี้นะครับเกี่ยวกับเรื่อง เงินที่เกี่ยวกับเรื่องถุงมือยางนะครับ เป็นการ ทวงหนี้ระหว่างสองกลุ่มนะครับพอไม่ได้เงิน ก็ได้ใส่กุญแจมือแล้วก็ไปมีการโทรเพื่อให้โอนเงินคืนมาให้นะครับแต่สุดท้ายก็ยังไม่ บรรลุว่าได้เงินคืนนะครับ แต่ ในกระบวนการที่พูดคุยกันอยู่ในเซฟเฮาส์เนี่ยเนื้อหาเนี่ยเราไม่ทราบนะครับแต่ภายหลังเนี่ยเมื่อเขาออกมาได้เนี่ยก็มาแจ้งความว่าเป็นเกี่ยวกับเรื่องหนี้ถุงมือยาง
ผู้ต้องหา
ทางฝั่งลูกค้าฝั่งคนซื้อเนี่ยบอกว่าถุงมือยางไม่ได้คุณภาพต้องการเอาเงินคืนนะครับปรากฏว่าฝั่งผู้เสียหายในคดีนี้เนี่ย ก็ไม่คืนให้นะครับ ก็เลยเกิดเหตุการณ์นี้ตามมานะครับซึ่งต้องเรียนว่าอย่างนี้ครับว่า เคสแรกเนี่ยใครผิดใครถูกเนี่ย ไม่ใช่ประเด็นของคดีนี้นะครับคือเราไม่ได้บอกว่าใครผิดหรือใครถูกในคดีนั้น ที่เราดำเนินคดีจับในคดีนี้เนี่ย เป็นเรื่องของการที่พฤติกรรมที่เขาไปเอาตัวของผู้เสียหายในคดีนี้ก็คือคนไต้หวันเนี่ย ในลักษณะเป็นการ ใช้กำลังนะครับใช้การ นะครับ เป็นการหน่วงเหนี่ยวกักขังนะครับ ก็ได้มีการเรียกค่าไถ่เรียกให้เขาบังคับให้เขาจ่ายเงิน ชำระอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอันเนี้ย มัน นอกกรอบ ของกฎหมายที่คนธรรมดาจะปฏิบัติได้นะครับ เราก็ดำเนินคดีในประเด็นนี้ครับ
เข้าใจฮะแต่ประเด็นนี้
คุยกันเป็นอะไรมาจับอะไรกับผมเฮ้ยไม่ใช่คุณ เฮ้ย เฮ้ย ก็คุณคุยนี่ไงผมก็มีหมดอะเนี่ย ผมก็อยู่มาก่อนนะกองปราบอะน้องสามยอดอะรู้จักหรือเปล่าฮะ ทำอะไรให้มันข้อเท็จจริงให้มันเคลียร์ดิแล้วเรื่องนี้นะ เดี๋ยวมันกระทบกระเทือนความสัมพันธ์นะ เขาคนอเมริกานะเจ้าที่สถานทูตเขานะ